สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอ เครื่องรางพรีเมียมของทางช่องของเรานะฮะจะเป็นตะกรุดทองคำนะครับทองคำของครูบาเขมร นะฮะครูบาอาจารย์เขมรนะครับที่ได้ทำขึ้นมานะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยนะครับช่วยป้องกันของได้ด้วยนะฮะเรียกเงินเรียกทองมีโลเฉินๆนะฮะตัวนี้ภาษาเขมรแปลว่ามีเงินเยอะๆนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูอันนี้เป็นตะกรุดทองคำเลยนะฮะที่อาจารย์เขมรได้บรรจงสร้างมาด้วยจิตของท่านนะฮะเป็นสายดำนะฮะกันของก็ได้นะครับ ทำให้ลูกค้า เจริญเจริญนะฮะตัวนี้ดีมากเลยนะฮะท่านผู้ชมให้เรา ได้ดูกันนะครับท่านผู้ชม นะครับ ตะกรุดทองคำนะครับ ของเขมรนะครับเรียกเงินเรียกทองตะกรุดมหาโชคลาภนะครับ ใช้ใส่ข้อมือนะฮะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมที่ประเทศกัมพูชานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยอันนี้บรรจงสร้างโดยอาจารย์ งั่นที่เขมรเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องรางใช้กันของก็ได้นะฮะใช้ช่วยเหลือด้านการงานหน้าที่นะฮะด้านเสน่ห์มหานิยมต่างๆนะครับท่านผู้ชมท่านไหนที่ไม่มีเสน่ห์นะฮะเอาตัวนี้เข้าไปนี่เงินเข้าอย่างมหาศาลเลยนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวเรียกทรัพย์ตัวหนึ่งนะครับตะกรุดทองนะฮะกันของได้ด้วยเรียกเงินเรียกทองนะครับ A Black Magic Thailand ก็ยินดีการนำเสนอของเรานะฮะสิ่งที่ดีๆที่ประเทศกัมพูชา ในช่องของเราก็อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอันนี้ ใส่ก็เหมาะนะฮะทุกเพศทุกวัยนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ดูเลย นะฮะตะกรุดมหาเสน่ห์นะฮะอันนี้เป็นทอง แท้เลยนะฮะนะถักด้วยเชือกที่เป็น ความนิยมของทางเขมรนะฮะเชือกกระหอมก็คือเชือกสีแดงนะครับ อำนาจและบารมีนะฮะสีแดงความเชื่อของคนเขมรนะครับยิ่งมีทองใส่เข้าไปแล้วเป็นตะกรุดมหาโชคมหาลาภเลย นะฮะหรือท่านผู้ชมจะสั่งทำพิเศษก็ได้นะครับจะเป็นทองทั้งดุนก็ได้นะฮะเรา รับทำอยู่นะครับหรือให้เราช่วยก็เป็นตะกรุดทองคำเลยนะฮะตัวนี้ทำเฉพาะทางเลยนะฮะ นะครับท่านผู้ชมให้ท่านดูช่องของเราก็มีสิ่งที่ดีๆการนำเสนอของเรานะฮะที่ประเทศกัมพูชาเราลงพื้นที่จริงๆนะฮะไอ้ตัวนี้เป็นเครื่องรางมหานิยมนะครับตะกรุดมหาเสน่ห์ตะกรุดทองคำ นะฮะตัวดูดซับเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบนะฮะ เพศตรงข้ามนะฮะปังที่สุดนะฮะใช้กันเยอะเลยตอนนี้ นะฮะขอบคุณมากสำหรับ FC ที่ได้เข้ามาชื่นชมและยินดีในช่องของผมนะครับ ด้วยความยินดีนะครับนะฮะอันนี้เรานำเสนอตะกรุดทองคำนะครับของเขมรเลยนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ปังมากนะฮะ ใช้กันเยอะนะฮะที่ดาราไฮโซหรือคนไฮโซที่เขมรนะครับกลุ่มเซเลบนะฮะ เพราะว่าเป็นทองคำนะฮะขอบคุณมากครับ ราคาคุยกันหลังไมค์ได้นะครับเราเปิดตัวแล้วนะครับช่องของเรานะครับเครื่องรางตัวนี้ปังมาก นะฮะเรียกทรัพย์เลยนะครับ นะครับ เหมาะกับทั้งทุกเพศทุกวัยนะครับ ที่สวมใส่นะครับ ชอบกดไลค์รักกด love นะในช่องของเรานะครับ คนไหนไม่ชอบไม่เป็นไรครับ เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ยินดีการนำเสนอของดีๆ เครื่องรางดีๆ ที่ ประเทศกัมพูชานะครับ ท่านผู้ชมขอบคุณมากครับสำหรับได้ชื่นชมครับ